30,000กว่าอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้า standard มันก็จะประมาณ20,000กว่า
ว้าว
ต่อกิโล ถ้าพื้นถ้า
แล้วเดือนนี้ยังไปเก็บเลยนะ
ฉันน่ะเก็บตลอด
ถ้าเกิดเป็นรังแบบรังสดเลยแบบ
อันนี้คือเขาเรียกรังสดค่ะเขาเรียกรังดิบอย่างเงี้ยเขาเรียกรังดิบเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อที่รังภาคลูกนกนี่แพงขึ้นมาใช่ไหม
ไม่ค่ะ เท่ากัน
เท่ากันเลยอะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเท่ากันเลยอย่างเงี้ยเท่ากันเลย
อ่า
เนี้ยเท่ากันเลย
อ๋อข้างในนั้นก็มีอีก
ค่ะถ้าก็มีอีกค่ะที่ก็มีเต็มเลยแต่ว่ามันจะมองไม่เห็นมันเป็นหมอกที่จะเข้ามา
อันนี้ก็ทำเป็นแบ่งห้องเนี่ยครับ
ใช่ค่ะกั้นห้องเขาให้กั้นห้อง
อ๋ออันนี้ที่เป็นจุดๆเลยนะ
ไม่ค่ะนี่คือโกยไว้
โกยมาแล้ว
ว่าจะเอาออกไปก็คือจะประมาณนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าที่สร้างอาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าประมาณเนี้ยถ้า5 ปี10 ปีน่ะมันจะได้ประมาณ20 โลถ้าพื้นที่ประมาณเนี้ย
อ๋อ
ถ้าพื้นที่6คูณ16
ที่เห็นเขาเอาโฟมนะครับผนังเนี่ยใช้โฟมบุ
ใช่เพราะว่าให้มันเย็นไง
เย็น
แต่
รักษาอุณหภูมิ
ของเราก็ไอ้ภายใต้อันเนี้ยมันก็เราก็ใช้เขาเรียกอะไรอ่ะกันร้อนอ่ะ
ฝ้าฉนวนเนี่ยนะ
เอาฉนวนกันความร้อนอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะที่สองชั้นอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นลูกนก
อุณหภูมินี่ต้องรักษาได้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่อะ
อุณหภูมิก็32อยู่ได้ไม่เกิน32
ไม่เกิน32นะ
ความชื้นอันนี้ความชื้น
Humidity
ความชื้นไม่ควร 90 ไม่
ไม่เกิน
ควรเกิน 90 เพราะว่าเดี๋ยวนกมันจะไม่ป้าย แต่ถ้ามันต่ำกว่า 70ห้ามต่ำกว่า 75 แล้วก็ห้ามเกิน 90 ถ้ามันต่ำกว่า 75คือมันร้อนร้อนแล้วนกมันคายน้ำลายไม่ได้ มันจะแห้งแล้วรังมันจะร่วง
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
75ถึง90นะ
75
75
75ไม่เกิน 90 อุณหภูมิก็อยู่ได้ปีที่แล้วนี้ประมาณ3องศาก็ยังอยู่ได้อยู่
ครับ
ค่ะก็
ถ้าหนาวเกินเนี่ยนก
ก็ติดฮีเตอร์
ติดฮีตเตอร์ต้องช่วยด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็อย่างนี้แล้วก็มันจะมีอันนี้ที่เขามาดูแลให้คือเราไม่รู้ว่าเราต้องทางลงเดินตามอันนี้คือทางลง ทางเข้าทางออกมีทางเดียว
อ๋อ
อันนี้ห้องนกสำหรับบินเล่นมันก็จะมีนกแบบบินเล่น บินคือมันต้องบินวนวนแล้วมันก็ออกมาทางนี้
ครับ
ตอนแรกเปิดสองทางค่ะพี่
อ๋อ
ทีนี้มันมีความรู้สึกว่านกมันไม่โอเค มันยังสว่างแสงมันเยอะ
อ๋อ
ก็เลยปิดคือเขาจะมาบอกเราอะค่ะว่าเดือนภายในกี่เดือน นกมันเข้าไปเนี่ย มันควรจะได้เท่าไหร่ แล้วถ้าสมมติว่าถ้าเราเปิดสองทางเนี่ยมันจะ ดีกว่าหรือยังไง เขาก็เลยมาบอกให้เราปิด แล้วนกมันก็เยอะขึ้นจริงๆ มัน
แต่ก็ต้องทำไว้ก่อนสองทาง
ใช่ค่ะ แล้วก็นกมันก็คือทำเยอะอะค่ะพี่ ทำแบบทำทุกมุม
อ๋อ ไอ้ข้างในรังเนี่ยลูกนกนะครับ
ลูกนกค่ะ เป็นลูกนกหมดเลย อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วนกมันก็จะเริ่มป้ายเนี่ย มันก็คายน้ำลาย มันก็จะเหมือนจับจองที่ไว้อะพี่
ครับ
เนี่ย อย่างเงี้ย มันทุกมุม อย่างเงี้ยก็คือทุกมุม
อ๋อ เริ่มป้ายนี่ อ๋อ มันไม่ใช่ทำทีเดียวหมด ค่อยๆ ทีนิดทีนิดเสริมไปเรื่อยๆ นะ
ใช่ค่ะ มันใช้เวลาประมาณ 7 ถึง 15 วัน
อ๋อ
ถ้าทำรังอะค่ะ เพราะว่ามันต้องทำตัวผู้กับตัวเมีย
อ๋อ ช่วยกันทำเนี่ยคู่มัน
ใช่ค่ะ แล้วคู่ แล้วรังรังหนึ่งอะ บังคับคู่เนี่ยก็คือไข่ตัวผู้กับไข่ตัวเมีย แล้วมันก็เลยจะขยายไว เพราะเราไม่ได้กินตัวมันไง
อ๋อ ก็ยังรอให้มันจากรังไปก่อน
ปุ๊บ ถ้าเกิดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดตัวนี้เป็นตัวแม่อย่างเงี้ย ตัวนี้มาตรงอาจจะเป็นลูก อาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือว่ามันจะมาทำใกล้ๆ กัน
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะพี่ อย่างเงี้ย
เป็นครอบครัวมันนะ
เป็นครอบครัวกันอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันก็จะมาทำใกล้ๆ
ไอ้รังที่เราเก็บคือรอให้มันไปก่อน
อันนี้ก็คือเก็บไปสามสี่รอบแล้วค่ะเนี่ย อย่างนี้ก็เคยเก็บไปแล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็เคยเก็บแล้ว นกอะ ถ้าเราเก็บบ่อย มันจะกลับมาทำรังที่เดิม ถ้าเราขยันเก็บ
อ๋อ
ก็คือเราเก็บได้ตลอด เหมือนพี่อย่างเงี้ย ก็คือเดือนหนึ่งก็ทำงาน 3 วัน เขาก็ได้เป็นตัว 10 กว่าโลอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เนี่ย มันก็บิน มันก็กินคนแล้วอ่ะพี่
แต่ท่อนี้ไม่ใช่ท่อเข้าใช่ไหมครับ
ไหนคะ ไม่ค่ะ อันนี้เป็นท่ออากาศ
ท่ออากาศระบายอากาศ
ระบายอากาศค่ะ เนี่ย พี่ก็ดู เนี่ย นกมันก็คืออันเนี้ยมันเตรียมตัวฟักไข่อย่างเงี้ย มันก็มี เนี่ย อันนี้ก็เป็นลูกนกเอาอาหารมาให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะพี่ เนี่ยเห็นไหมนะ
ครับ
ก็เป็นปิ๊บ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 
อ๋อ ไม่น่าเชื่อเนอะ มีมาอยู่ได้เยอะ บ้านเรานี่มีด้วย
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
อ๋อ เยอะมาก
อันนี้ไข่หมดเลยค่ะพี่ อันนี้คือไข่หมดเลย
ไข่นะ
ใช่ เนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวแล้วเนี่ย อันนี้ก็เริ่มเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นตัวรอให้มันจากรังก่อนแล้วค่อยเก็บใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
ไม่ ถ้าไม่มีไข่คือเก็บได้เลย มันก็จะกลับมาทำที่เดิม
อ๋อ
เนี่ย อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือยังเก็บไม่ได้นะ อันนี้คือการเป็นคอนโดแล้วเนี่ยพี่
รอไปก่อน
คือคอนโดเนี่ยคือว่าเราเก็บไม่ทัน มันทำรังหลายรอบ
อ๋อ
เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะเป็นรังใหญ่ อย่างเงี้ย มันก็ อันนี้มีลูกแล้วนะคะ มีไข่แล้ว
อ๋อ ต้องคอยเก็บด้วย
ต้องเก็บตลอด อาทิตย์หนึ่งต้องเข้าครั้งหนึ่ง
แต่พูดบอกว่าเก็บไม่ทัน
ก็เก็บไม่ทัน ก็เก็บไม่ทัน
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหมล่ะ มันก็ทำรังตลอดอะ เห็นไหมนะ
ต้องเก็บ ต้องเก็บทุกอาทิตย์แล้วว่างั้น
ต้องเก็บ
แต่ว่าแฟนปุ้ยเป็นขี้กุนไง เจ็บขาไง นางก็เลยไม่นั้นเท่าไหร่ อันนี้คืออะไร
อย่างเงี้ย ถ้าสีขาวแล้วไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีขนเลยนะ ราคาจะดี 3 ถึง 40,000 บาท
ปุ้ยเห็นฉีดยามันก็
วิธี ล้างที่ต่างหากถ้าล้างเนี่ยจะได้ราคาประมาณเท่าตัว70,000 80,000
ครับ
เหมือนเราจ้างเขาล้างแล้วเราเอาไปส่งจีนส่งเยาวราชมันก็จะมีที่รับ
อืม
แต่เขามาคานล้างไง
อืม
อืมอืม
เก็บเสร็จปุ๊บเราเอารังดิบขายเลยเพราะว่าเรามีของเรามันมาเก็บขายได้ทุกเดือนอยู่แล้วไง เราไม่จำเป็นต้องไปทำแบบนั้นแต่ว่าถ้าเราอยากได้เยอะ
อ๋อ อันนี้สายยางฉีด
อันนี้ก็คือเป็นแบบพอปกติอะถ้ามันไม่อันนี้คือช่วงนี้ฝนตกใช่ไหม คือถ้าเป็นเครื่องพ่นหมอกแล้วอะต้องปล่อยสเปรย์น้ำ ให้มันเย็นแบบเหมือนจำลองถ้ำอะพี่พูดง่าย
อืม
ให้มันชื้นๆเย็น
ๆให้มันชื้นๆแบบความเนี่ยอย่างถ้าอากาศแบบเนี้ยนกชอบเนี่ยเคยทำอากาศแบบว่า ให้มันเย็นให้มันแบบว่าอากาศหายใจสะดวกนะพี่นกไม่เข้า
อืม
ๆแต่ต้องอับๆเหมือนถ้ำเลย
ครับ
เออเนี่ยอย่างเงี้ยอากาศแบบเนี้ย
อ๋อ
แบบอึมครึมนะ
อ๋อ
อุณหภูมิกับความชื้นมันสัมผัสกันอย่างนี้นะ
ไปทางนี้อันนี้โดมมันนะโดม
เนี่ย
อ๋อ
ก็อย่างเงี้ยอันนี้ก็เดี๋ยวมันจะหานี่ที่ อย่างเงี้ย ก็มีทุกมุมอ่ะคือมันทำทุกมุมอ่ะ
อ๋อ
อย่างเงี้ย คือว่าแต่มีที่ว่างเนี่ยมันก็ทำทุกมุม เมื่อวานวันก่อนเก็บแล้วนะอันนี้เก็บแล้วมั้งเห็นไหมพอเก็บมันมาทำใหม่แล้วเนี่ย อันนี้เพิ่งเก็บไปเอง
อ๋อ
เนี่ยอย่างเงี้ยก็เก็บถ้าไม่มีไข่ก็คือเก็บหมดอย่างเงี้ยเก็บหมด แต่มันก็มาทำที่เดิมมันก็กลับมาทำที่เดิมตลอด แต่ว่าอันนี้คือมันยังเพิ่ง1 ปีอะค่ะพี่
อืม1 ปีถือว่าเร็วมากเลยนะครับ
บ้านก็ถ้างั้นอ่ะคนใต้ไม่มาซื้อที่นะ
อ๋อ
ที่ว่า ขายไก่อ้อยนะ
อืมเขามาซื้อตรงไหนพี่
บันบุง
โอ้
คือคนใต้มาซื้อที่เพื่อจะสร้าง